จังหวัดสมุทรสงครามเร่งจัดเก็บขยะในคลองอัมพวานะคะเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น นายสุพจน์ยศสิงห์คำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยนางกชนันท์พัฒนาวิชัยนายอำเภออัมพวาผู้บริหารเทศบาลตำบลอัมพวากำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาอำเภออัมพวาร่วมกันดำเนินการเก็บขยะที่จมอยู่ใต้น้ำในคลองอัมพวามีทั้งขวดแก้วขวดโหลกิ่งไม้ใหญ่ๆนะคะซากปรักหักพังและผักตบชวาเริ่มตั้งแต่บริเวณหน้ามูลนิธิชัยพัฒนานุรักษ์จนถึงปากคลองอัมพวา ทั้งนี้ในเขตอำเภออัมพวามีคลองสาธารณะที่ยังใช้ประโยชน์ในการสัญจรทางน้ำของประชาชนจำนวนมากไม่เฉพาะแต่คลองอัมพวาเท่านั้นนะคะที่จัดเก็บขยะและวัชพืชวิถีชีวิตของคนในชุมชนก็มีกิจกรรมลงแขกลงคลองโดยเฉพาะจัดเก็บขยะก้นคลองที่จมอยู่ขึ้นมาโดยทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมนี้นะคะจะอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของสบคจังหวัดสมุทรสงครามอย่างเคร่งครัดค่ะ